เจ้าพร้อมแล้วบ่แบบว่าสิรับ อ่า หนุ่มๆแบบว่า เข้ามาแทนที่เขา ก็คือบ่แม่นว่าสิมาแทนแล้วนะแบบ อ่า เข้ามาแบบว่ามาศึกษากันหั้นนะ แบบว่ามาเว้ามาคุยกับเจ้าแนวนี้หั้นนะ
โดย พร้อม
พร้อม
โดย
พ่อของลูกนี่ตั้งแต่เลิกรากันไปนี่ เขาบ่ได้ติดต่อมาหาลูกหาเจ้าเลยบ่ เอ้ย <laughs> คักอีหลีเนาะตั้งนั่งนี่ก็ได้ อ่ะสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพง เบิดสุขุสุคนเบิดสุหม่องสุบ่อนเด้อพี่น้องเด้อพบพ้อกับช่อง YouTube อ่าบ่าวลาวพาเพลินพี่น้องเอ้ยเนาะเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ กามื้อนี้ก็พาพี่พาน้องเนาะ ออกมาตามหาผู้สาวโสด หรือว่าพิชิตใจสาวโสดอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็แบบ ช่วงนี้ก็แบบห่างๆในลงคลิปก็บ่ค่อยได้ลงดอกเพราะว่า มันยากพี่น้องเอ้ยบ่ค่อยมีเวลาเนาะออกไป ถ่ายคลิปและก็ไปสัมภาษณ์นั่นแหละเนาะ แล้วก็ถ่ายไปล่าสุดนี่ก็ แบบคลิปมีปัญหาก็เลยเราบ่ได้ลงฮอดคลิปซ้ำมันบ่มีเสียงพี่น้องเอ้ย เนาะก็คือมื้อนี้ก็บ่หลายยายห่างเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องเนาะ เอฟ ซี ทั้งผู้เก่าผู้ใหม่เนาะ ของบ่าวลาวพาเพลินเด้อพี่น้องเด้อบ่สิเป็นหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่เนาะหนุ่มสูงวัยหั้นละ ที่ว่าติดตามรับชมให้กำลังใจเนาะ อยากเห็นผู้สาวโสดเนาะมักสาวลาวแบบนี้นะเนาะแต่มื้อนี้ก็มีสาวโสดอีกคนหนึ่งเนาะ มานำเสนอก็แม่นเนาะมาให้พี่ให้น้อง เอฟ ซี หั้นแหละได้รู้จักได้เบิ่งได้ชม ถ้าเกิดว่าสนอกสนใจเพิ่นเนาะ อยากเว้าอยากคุยอยากรู้จักเพิ่น ข้อมูลติดต่อเนาะขึ้นอยู่ในหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อเนาะข้อมูลติดต่อขึ้นอยู่ในหน้าจอนี่แหละทักมาแอดมา นำแอดมินเนาะแล้วก็สิได้เอาข้อมูลนั้นให้แล้วเราก็สิบ่ไปขึ้นอยู่หน้าจอเนาะเป็นเบอร์โทรหรือว่าเป็นเฟซเป็น ไลน์ ของสาวโสด ทุกกรณีเนาะสิบ่ขึ้นอยู่ในหน้าจอมีแต่แอดมา แอดมาเอานำเฮาได้และก็บ่มีการอ่าเขาเรียกว่าแนวใด บ่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเนาะแอดมาเอาฟรีๆพี่น้องเอ้ยเนาะตามนั่นแหละบ่หลายยายห่างเดี๋ยวจังไปรู้จักกับสาวโสดคนนี้เพิ่นพร้อมๆกันพี่น้องเอ้ยหน้าตาจิ้มลิ้มขนาดเลยเนาะงาม <laughs> อ่ะนี่แหละพี่น้องเอ้ยหน้าตา ผู้สาวโสดเนาะเอาสบายดี
สบายดี
อ่า ครั้งแรก เด้อพี่น้องเด้อครั้งแรกแล้วก็ครั้งทำอิฐ เนาะที่ได้มาเจอผู้สาวโสดคนนี้ เอฟ ซี หลายคู่หลายคนมันก็ น่าจะ คุ้นเคย หรือเคยเห็นอันนี้เราก็บ่ฮู้เนาะแต่ว่าเป็นครั้งแรกที่ว่าบ่าวลาวพาเพลินได้เข้ามาอ่านำเสนอเพิ่นแล้วก็ได้มาสัมภาษณ์เพิ่น อันนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ ที่ว่าเข้ามาเบิ่งมาชมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางบ่าวลาวพาเพลินและก็สาวลาวในเด้อพี่น้องเด้อสาวโสดทั้งหลายหั้นแหละหนึ่งมาบ่ว่าสิเป็นผู้สาวแม่ฮ้างแม่หม้ายเนาะบางทีก็สาวแม่ฮ้างอ่าบางทีเขาก็แบบอ่ามีปัญหาในด้านครอบครัวนะพี่น้องเอ้ยบ่ได้คิดอยากเลิกอยากลากับลูกกับผัวแต่มันก็มันก็จำเป็นต้องได้เลิกได้ลาพี่น้องเอ้ยในเมื่อแบบว่าคนสองคนมันอยู่นำกันบ่ได้อะนะแบบว่าเขาบ่เข้าใจกันแล้วมันก็ต้องได้แยกทางกันประมาณนั้นเนาะก่อนอื่นก็ขออนุญาตถามอ่าชื่อจั่งใดเนาะผู้สาว
ຊື່จุ๋ม
สาวจุ๋ม
โดย
มาชื่อม่วนแท้ชื่อจุ๋ม จุ๋มจุ่มนี่บ่แบบเนื้อจุ่มชิ้นจุ่มแบบนี้บ่ <laughs> สาวจุ๋มปัจจุบันอายุจักปีสาวจุ๋ม
ยี่สิบเจ็ดปี
ยี่สิบเจ็ดปีโอ้อายุก็บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องก็เป็นผู้ใหญ่แล้วเนาะก็เป็นผู้ใหญ่แล้วอายุยี่สิบเจ็ดปีแล้วก็ดิขออนุญาตถามเนาะที่ผ่านมาก็เคยมีครอบครัวแล้วบ่
เคยมีแล้ว
อืมแต่ว่าเลิกลาเนาะ
โดย
อ๋อเลิกลาได้หลายปีแล้วบ่สาวจุ๋ม
ได้เจ็ดแปดเดือนแล้วสิฮอดปี้แล้ว
โอ เจ็ดแปดเดือนอันนี้เคยมีพยานหักนำกันอยู่บ่ขออนุญาตถามเนาะ
เคยมีผู้หนึ่ง
อ๋อฟังเว้านี่เจ้านี่เป็นแบบว่าผู้สาวลูกติดเนาะ
โดย
โดยจัดไปพี่น้องเอ้ยผู้สาวลูกติดอืมลูกใหญ่แล้วบ่สาวจุ๋ม
สิฮอดปีแล้ว
เออสิฮอดปีผู้หญิงหรือผู้ชายลูกเจ้า
ผู้ชาย
อืมก็คือตอนนี้เจ้าก็เลี้ยงลูกเนาะ
โดย
อ๋อแต่ว่าบ่ได้ไปหาเงินหาคำทางใดบ่
บ่ได้ไปทางใด
คิดว่าสิไปอยู่บ่
คิดอยู่แต่บ่มีคนเลี้ยงลูก
ยัง โอ้บ่มีผู้เลี้ยงลูกให้เนาะ
ยังติดอยู่ โดย
อ๋อเฮ้ยพี่น้องเอ้ยบ่มีผู้เลี้ยงลูกให้ลูกก็สิได้ปีหนึ่งแล้วล่ะว่าแต่ว่า <coughs> เลิกลากับพ่อนี่ก็ยังบ่ทันถึงปีเนาะ
โดย
ขออนุญาตถามเด้อเจ้าอย่าฮ้ายข้อยเด้อบ่ต้องเครียดเด้อบางที
โดย
เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็อยากรู้ถึงต้นปลายสาเหตุเนาะเพื่อเพิ่นสิได้แบบว่าเห็นอกเห็นใจเราหั้นนะ
โดย
ถึงเรื่องราวที่ผ่านมาบางทีบัดอ่าเจ้าเป็นหยังจั่งเลิกลากับเขาบัดนี้นะบางทีบัดก็ด้วยความบ่เข้าใจกันก็แม่นอยู่แต่มันก็สิมีเหตุผลของมันหั้นนะเนาะแล้วบางทีแบบย้านว่าแบบพ่อของลูกนี่แบบไปมีน้อยมีใหญ่แบบนี้นะเพิ่นก็เออเกิดความเห็นอกเห็นใจตรงนี้หั้นนะแล้วบางคนก็แบบว่ากินเหล้าเมาสุราอ่ายุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่บ่ดีของเสพตงเสพติดแนวนี้อันนี้ก็น่าเห็นอกเห็นใจคือกันมันก็มีหลายกรณีบาดนี้อ่าอีกกรณีหนึ่งบัดพ่อปู่แม่ย่าบ่มักบาดนี้ถือว่าลูกไผอ่าทุกข์ยากปากหมองบัดนี้อ่ามันก็มีหลายกรณีคือกันอันนั้นก็ดีและของเจ้าได้ขออนุญาตถามเป็นจั่งใดสาวจุ๋ม
ก็
ชีวิตคู่เจ้าคู่ชีวิตเจ้า
กินเหล้าเมาสุยะ สุราแหน่
โอ้ กินเหล้าเมาสุรา
โดย
บ่เป็นผู้นำบ่
แม่น
อืมอันนี้ก็ขออนุญาตถามอีกเนาะอยู่นำกันมาหลายปีบ่จั่งว่ามีพยานรักนี่นะ
สองสามปี
โอ้ก็ใช้ชีวิตอยู่นำกันสองสามปีเนาะ
โดย
เพิ่งสิมีลูกนำกันคนแรก
โดย
อืมคือมื้อนี้สิออกมาเปิดใจเนาะ
โดย
เอ่อมื้อนี้สิออกมาเปิดใจเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยฟังเอาเด้อ เอฟ ซี อ่าผู้ที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็ติดตามอยู่ตอนนี้แหละกรณีเปิดใจเด้อสาวจุ๋มอืมมันก็มีหลายกรณีใดหนึ่งมานี่คือเราเปิดใจนี่บางคนเพิ่นก็แบบว่าอยากมีผู้พาเฮ็ดพาสร้างหั้นนะเนาะด้วยความที่ว่าเรานี่อ่าทุกข์ยากปากหมองหั้นแหละเนาะแบบว่าหาเงินหาคำผู้เดียวนี่มันก็สิยุ่งยากแหน่มันก็ได้ยากแหละอีกอย่างบัดคือเจ้าเว้านี่แหละคันสิไปทำงานผัดบ่มีผู้เอาลูกเจ้าว่าหั้นนะมันก็เลยแบบยุ่งยากไปเบิดเลยตอนนี้เนาะชีวิตเจ้า
โดย แม่น
โทษเด้อพ่อแม่ก็ยังเบิดบ่
พ่อแม่ก็ยัง
อืมจะมีพี่น้องจักคนสาวจุ๋ม
มีพี่น้องสามคน
อืมมีครอบครัวเบิดแล้วบ่
ยัง
ยังโสดเบิด
โดย
อ๋อมีแต่เจ้า เจ้าก็โสดคือกันเนาะว่าสิมีครอบครัวแล้วแต่ก็กลับมาโสดอีกแล้วว่ะคือสิบ่คิดเนาะว่าสิได้เลิกรากันเนาะ
แม่น
อันนี้คือแปลว่าได้ตบได้แต่งผูกคอต่อแขนกันคักแน่บ่
โดย
เอออันนี้คือฉีกใบหย่าร้างกันเรียบร้อยแล้วหรือจั่งใด
โดย
อืมเจ้าพร้อมแล้วบ่แบบว่าสิรับอ่าหนุ่มๆแบบว่าเข้ามาแทนที่เขาก็คือบ่แม่นว่าสิมาแทนแล้วนะแบบอ่าเข้ามาแบบว่ามาศึกษากันหั้นนะแบบว่ามาเว้ามาคุยกับเจ้าแนวนี้หั้นนะ
โดย พร้อม
เพราะ
โดย
พ่อของลูกนี่ตั้งแต่เลิกรากันไปนี่เขาบ่ได้ติดต่อมาหาลูกหาเจ้าเลยบ่
บ่
อืมตัดขาดกันเลยเบิดเยื่อใยเลยบ่
โดย โดย
อืมอันนี้บางทีคำถามนี่มันอาจจะทิ่มแทงเจ้าเด้อแต่มีหยังเราก็เว้ากันตรงๆแบบระบายออกมาโลดเต็มที่เบิดรักคักแล้วบ่สาวจุ๋มกับผู้ชายคนนี้
โดย
เบิดคักเนาะ
โดย
คันเลาย่างมาตอนนี้ข้างหลังนี่เจ้าสิว่าแนวใด
สิว่าแนวใด
<laughs> เจ้าเฮ็ดหยังเฮ้ยว่าสิว่าแม่อีนางแม่บักหำเจ้าเฮ็ดหยังเจ้าลืมข้อยแล้วบ่บัดสิว่าเฮ็ดแนวใดซั้นอ่าสิบ่กลับไปหาเขาบ่
บ่
คนทางใด
คนทางพู้นแหละ ทางเหนือพู้
โอ้ไกลกันเนาะ
โดย
โอ้อันที่เว้านี่คือแบบเราเว้านัวหัวม่วนเนาะบ่ให้เครียดให้ร้ายกันเด้อ
โดย
ให้อยากให้มีรอยยิ้มหั้นนะบ่อยากให้เป็นทุกข์แต่ที่จริงแล้วบางทีมันก็เขาเรียกว่าบุญวาสนาของเรามันอ่าพอได้แต่ส่ำนั้นหั้นนะเนาะ
แม่น
เขาเรียกว่าวาสนาเด้คนเราได้พบได้พ้อกันก็คือวาสนาก็ว่าเนาะอยู่นำกันบ่ได้ก็คันว่าจากลาก็คือโชคชะตาโชคชะตาเราเด้มันได้กลั่นแกล้งเราให้เราได้จากได้ลากันคันเขากลับมาสิเป็นพรหมลิขิตเจ้าได้บาดแต่โอกาสสิกลับมานี่มีสิพอมีอยู่บ่สาวจุ๋มเจ้าว่าในมุมมองของเจ้า
น่าสิบ่มีดอก
อืมบ่ได้มีเรื่องชู้สาวนำบ่
ก็น่าสิมีนำ
อ๋อเป็นใดเจ้าจั่งทนบ่ได้สุดๆนี่แบบเจ้ารับบ่ได้สุดๆนี่เรื่อง
มันหลายเทื่ออดเทื่อทนแล้ว
อ๋อโดยๆๆเอ้าพี่น้องเอ้ยเราก็สิบ่ถามไปหลายกว่านี้เนาะบางบางคำถามเจ้าก็อาจจะมันอาจจะแค้นอาจจะจำใจจะตอบบ่ได้ก็บ่เป็นหยังเด้อสาวจุ๋มเราตอบบ่ได้เราก็บ่ต้องตอบแบบว่ามันหนักอกหนักใจเราอีหลีหั้นนะอืมเราตอบบ่ได้ก็บ่ต้องตอบก็คือตอนนี้เราก็มีแต่คือเขาเว้าแหละหายใจแล้วก็ไปต่อหั้นนะชีวิตคือการมันต้องเดินไปข้างหน้าหั้นนะเนาะ
โดย
แต่ว่าเจ้าก็เคยไปไทยอยู่บ่
เคย
อืมเคยไปพี่น้องเอ้ยแล้วก็เคยไปไทยอยู่เนาะแต่ว่าตอนนี้เป็นโสดเนาะบ่ได้มีไผบ่ได้คุยไผเนาะ
โดย
อันนี้เว้าตรงๆนะเจ้าก็แบบก็พอหน้าพอตาอยู่เนาะก็เป็นผู้จบผู้งามอยู่กรณีที่เราสิมีไผสักคนหนึ่งหรือว่าหลายๆคนมันก็มันก็ได้คือกันแบบเพื่อเลือกเดะเพื่อเลือกเพื่อคุยแต่บางคนก็คนใดที่ว่าเขาสิจริงใจจริงจังกับเราคนใดที่สิเหมาะสมกับเราและสิพาเราเดินไปข้างหน้าได้หั้นนะอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับเจ้าเด้ว่าเจ้ามั่นใจบ่คนนี้หั้นนะมันก็ต้องลองเพราะว่าชีวิตมันมันก็ต้องอ่าต้องได้ลองหั้นแหละต้องได้เรียนรู้เนาะ
โดย
ข้อยว่าเราบ่สามารถที่จะรู้ใจไผที่แท้จริงได้ดอกเราเบิ่งแต่ภายนอกมันมันมันสิมองบ่ออกดอกต้องไปใช้ชีวิตอยู่กับเขาแบบนี้นะจั่งสิรู้ว่าเขาเป็นคนแนวใดที่แท้จริงหั้นนะเจ้าว่าบ่
แม่น
อืม และบัดนี้เจ้าสิออกมาเปิดใจนี่ เจ้าสิจำกัดอายุอยู่บ่ อายุเจ้ายี่สิบเจ็ดปีนี่ เจ้าสิเลือก
หก ประมาณก็บ่หนุ่มบ่เฒ่า
อาจักปีลงมาบ่เกินจักปี
ก็หกเจ็ดสิบลงมา
สิเอาฮอดเจ็ดสิบพู้นบ่
หกสิบเจ็ดสิบลงมาก็ได้
เนาะ เอ่อ หกสิบเจ็ดสิบลงมาแบบเป็นคนโสดบ่ บ่ร้างบ่หม้ายอยู่บ่
พ่อร้างพ่อหม้ายก็ได้
ก็ได้เนาะ
โดย
ร้อยเมียมาเว้ามาจีบนี่เดะซะสิคุยอยู่บ่ <laughs> คุยเนาะสาวจุ๋มเพราะเราบ่รู้เดะซะ
โดย แม่น
นี่กรณีแนวนี้ เราบ่รู้หั้นนะ เพราะว่ามันมีใดพวกที่ว่าลอยเมียแอบมาคุยมาจีบหั้นนะ มันมี และ อ่า ตั้งแต่ข้อยไปสัมภาษณ์มาน่ะมันมีแบบเวลาเมียจับได้แล้วก็แบบเขาก็ตีตัวออกจากเราบัดนี้ จากที่มีเวลาคุยกับเรา เวลาก็สิบ่มีบาดนี้ มันก็ค่อยหายไป อือ เขาก็อ้างว่าติดงานติดหยังแล้วบาดนี้นะ มันมีใด อันนี้ก็อยากขอเตือนเด้อพี่น้องเด้อสำหรับหนุ่มโสดเนาะ สิเป็นหนุ่ม หนุ่มใหญ่หั้นแหละ พ่อร้างพ่อหม้ายคือกัน หรือว่าคนมีลูกมีเมียก็ <clears throat> บ่แม่นว่าสิบ่ให้ทักมา มาจีบมาเว้าได้ ทักมาลมได้พี่น้องเอ้ย แต่ว่ารักแพงกันแบบว่าอย่างน้องอย่างนุ่งอย่างลูกอย่างหลานก็ว่าไปหั้นนะ คันว่าเรามีลูกมีเมียมีครอบครัวอยู่แล้วก็ อ่า บอกเขาไปหั้นนะ บ่ต้องมาเข้ามาในทางแบบว่าผู้บ่าวผู้สาวเด้อ อันนี้ก็ดี บ่แม่นดอกว่าบ่ให้คุย ก็คุยแต่ว่าให้บอกเขาว่า เออ อ้ายมีครอบครัวเด้อ อ้ายมีลูกมีเมีย เราก็ อ่า รักแพงกันเนาะ นับถือกันเป็นพี่เป็นน้อง อืม เป็นลูกเป็นหลานแนวนี้ก็ว่าไป แต่ว่าสิมาตั๋วเขาว่า เออ อ้ายโสดเด้อจั่งซั้นจั่งซี้ รับได้บ่จั่งซั้นจั่งซี้ อ้ายอยากดูแลเจ้าเด้จั่งซั้นจั่งซี้ อยากเป็นคน อ่า พาเจ้าเฮ็ดเจ้าสร้างแบบนี้หั้นนะ บ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ บ่อยากแนะนำเนาะ มีหยังก็แบบว่าอยากให้เว้ากับน้องเพิ่นตรงๆนะ ให้บอกกันตรงๆ อ่า ที่ผ่านมานี่ก็ตั้งแต่เปิดกล้องมานี่ก็รู้สึกว่าแอดมินนี่คำเว้านี่สินำหน้าไปก่อนเนาะ <laughs> จักหน่อยมันสิมี เอฟ ซี มาได้ซาจุม เอฟ ซี มันสิมาคอมเมนต์ว่า โอ้โห ม่วนเดียวจบเลยจ้ะ แบบคล้ายๆเขาว่าข้อยเว้าเองหั้นนะ เขาเว้าเองไปเบิดเลยจบเลยเขาว่า สาวโสดแทบบ่ได้เว้าหยังเลย มันมีใด คนฮักเฮาก็มี คนชังเฮาก็หลาย
แม่น
คนพร้อมสิแทงข้างหลังเฮาก็หลายคือกันตอนนี้ก็ดี มันมีหั้นนะ แต่ก็ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี หั้นแหละ คันว่าเขาชัง แต่ว่าเขาเข้ามาเบิ่งหั้นนะ แต่เบิ่งไปแล้วก็บ่รู้แบบว่าเขาสิให้กำลังใจเราบ่ บางทีแบบ อ่า เขาสิสนับสนุนช่องเราบ่แบบนี้นะ ก็เห็นแบบโฆษณงโฆษณาขึ้นนั่นนี่คือสิกดตัดปึ๊ดเลยบ่หรือว่าจั่งใดหรือสิเบิ่งให้เราแหน่บ่เล็กๆน้อยๆหั้นนะอันนี้ก็บ่รู้คือกันเนาะ ก็อยากขอความกรุณาพี่น้องเอ้ยคันผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ เนาะให้เบิ่งให้แหน่เด้อจักเล็กจักน้อย พอได้มีกำลังใจ หาผู้สาวโสดอืม มาให้ซุมเจ้าได้เบิ่งได้ชมหั้นแหละเรื่องของที่ว่าสมหวังบ่สมหวังนี่มันก็ขึ้นอยู่กับบุคคลสองคนเด้ออันนี้ก็ดี เนาะก็ไปเว้าไปคุยไปจีบไปลมกันเอง เพราะเราบ่สามารถที่จะ อ่าจับมือ หรือว่าจูงแขน คนสองคนนี่มาผูกใส่กันได้ดอก แม่นบ่ซะ
แม่น
เคยได้ยินอยู่บ่เพิ่นเว้าว่า คันคาดสิบ่แม่นคู่นะ เอาบ่วงมาดักไว้คือหนูนี่มันก็บ่ถูกดอกมันก็บ่ติดเขาว่า มันก็บ่อยู่เขาว่า
แม่น
อืมประมาณหกสิบเจ็ดสิบลงมาเนาะ
โดย
เป็นคนลาวคนไทยก็ได้เนาะ
โดย
อ๋อ แต่ว่า เว้าพื้นว่า เอฟ ซี นี่บางคนก็ อันนี้ก็แบบ แบบ เอฟ ซี ตัวยงก็แม่นนะ สำหรับบ่าวลาวนี่ก็ ก็แนะนำให้ได้อยู่ แต่เราก็บ่รู้ใจเพิ่นหั้นแหละ เราก็บ่รู้ใจเขาดีคือกัน
โดย
ก็มีแต่ อยากให้ ก็คือเปิดโอกาสให้เจ้าหั้นแหละเนาะแล้วก็เปิดโอกาสให้หนุ่มๆหั้นแหละ ให้ผู้ให้คนสองคนนะเป็นคนตัดสินใจเองอันนี้เราก็บ่สามารถที่ จะไปตัดสินใจแทน อ่าสาวโสดแล้วก็ หนุ่มที่ทักมาจีบได้ มีแต่ตัดสินใจคุยกันเอาเองลมกันเอาเอง มีหยังเพิ่มเติมบ่ เจ้าเมื่อยอยู่บ่เลี้ยงลูกผู้เดียว
เมื่อย
เมื่อยเนาะ
โดย
ตอนนี้ลูกนะ เอ่อขออนุญาตถามยังกินนมฝุ่นบ่หรือกินนมแม่
กินนมพุ่น
อืม บ่ได้กินนมแม่แล้วบ่
บ่
คือบ่ให้กินนมแม่
บ่มีน้ำนมให้กิน <laughs>
<laughs> บ่ที่จริงมันก็ เออเด็กน้อยอั่น เออส่ำนี้ก็ยังกินนมแม่ได้อยู่เนาะถ้าแบบว่าน้ำนมแม่ดีหั้นนะ
แม่น
อืมเว้าถึงข้าวเนาะก็หกเดือนก็จั่งให้กินข้าวหั้นนะ อ๋อ
ข้าวก็กินแล้ว
อ๋อข้าวก็กินแหละเนาะ
โดย
อืม เจ้าน่ะเกี่ยวข้าวแล้วบ่สาวจุ๋ม
เกี่ยวแล้ว แต่ยังบ่ทันแล้ว
แสดงว่ากินข้าวใหม่แหละเนาะ
ยังบ่ทันได้กิน หากะปั่นมื้อนี้
โอ้ บ่ได้อึดข้าวอึดน้ำบ่
บ่
แต่ละปีก็กุ้มอยู่กุ้มกินเนาะ
โดย
อืมกุ้มอยู่กุ้มกินพี่น้องเอ้ย แต่ละปีแล้วก็ดิ กุ้มอยู่กุ้มกินใครอยู่ครอบครัวเจ้าแบบว่าคนบ่หลายเท่าใด อ่า
หลาย อยู่กันเจ็ดแปดคนพู้นอ้าย
เอาหลายแนวใดจะมีพี่น้องสามคนก็สี่ทั้งเจ้า
พ่อแม่ แม่เฒ่า แล้วก็เลี้ยงหลานอีกสองคน
โอ้ ยังมีหลานอีกเนาะ
แม่น
อืมเคยเห็นข่อยอยู่นี่เอาถามตรงๆเคยเห็นอยู่บ่
เคยเคยเห็นแต่โดนแล้ว
เห็นอยู่ไส
เคยเห็นเจ้ามาสัมภาษณ์
บ่
โดย
เออเคยเห็นตอนมาสัมภาษณ์เนาะนึกว่าอ่าเห็นแต่อยู่ในช่อง YouTube
ช่อง YouTube ก็เห็น แล้วเห็นตัวจริงก็เห็น
อ๋อตัวจริงก็เห็นเนาะ
แม่น
แต่ว่าข้อยบ่เห็นเจ้าเดะเจ้าสิไปเห็นข้อยในไสเนาะบัดถือว่าข้อยจำบ่ได้บ่น่าจะเคยเห็นกันเนาะ
แม่น
น่าจะเคยเห็นกันพี่น้องเอ้ยแล้วบัดนี้ข้อมูลการติดต่อจะได้มีพี่ซังแหน่
มีหลาย
มี LINE
โดย
มี LINE หรือมีหลาย
มีหลาย
อ๋อมีหลาย
<laughs>
ฟังฟังคักๆได้พี่น้องเอ้ยแต่คนว่าสิว่ามีหลายล่ะสิมี LINE พี่น้องเอ้ยเฟซได้มีอยู่บ่
เฟซก็มี
อืมอันนี้คือเราสะดวกเนาะสะดวกแจกให้ เอฟ ซี เพิ่นทั้งเฟซทั้ง LINE เนาะถ้าเผื่อเกิดว่าเพิ่นสนใจหั้นนะได้เนาะ
โดย
อ๋อจะเกิดวันหยังขออนุญาตถามหน่อย
เกิดวันอาทิตย์
โอ้เกิดวันอาทิตย์เป็นลูกสาวกกบ่นี่
เป็นลูกคนที่สอง
อ๋อผู้ที่สองเนาะ
โดย
มีเอื้อยบ่หรือมีอ้ายเจ้าน่ะ
มีเอื้อยผู้หนึ่ง
อืมลูกสาวคนกลางก็แม่นผู้ที่สองเนาะ
โดย
โอเคพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ขอให้เพิ่นจงสมฮักสมหวังหั้นแหละให้ได้เจอแต่คนดีๆเนาะอย่าได้เป็นคือแบบคนที่ผ่านมาหั้นล่ะเนาะให้เจอคนดีๆแล้วก็จริงจังจริงใจอันนี้ความหมายคืออยากให้เจอแต่คนดีๆนี่คือความฝันเดะเนาะความฝันแล้วก็เป้าหมายของบ่ว่าผู้หญิงผู้ชายหั้นแหละไผก็อยากพ้ออยากเจอแต่คนดีๆแต่เราก็บ่รู้เดะว่าเขาสิดีส่ำใดหั้นนะต้องได้ไปใช้ชีวิตอยู่กับเขาต้องได้ไปอยู่นำกันจั่งสิได้รู้เดะว่าเขาดีบ่หรือบ่ดี
แม่น แม่น แม่น
เนาะ
โดย
อ่าคือผู้นั่งอยู่ข้างหน้าเจ้าคือกันเจ้าก็บ่รู้ว่าอ่าดีหรือบ่ดีเจ้าก็บ่รู้เดะแม่นบ่
แม่น
อ่าล่ะมันเป็นแนวนั้นสาวจุ่มเอ้ยต้องได้ไปอยู่นำกันจั่งสิรู้ว่าเขาดีคือคำเว้าเขาบ่หั้นนะคนหั้นนะประมาณนั้นไผคือกันนั่นแหละเขาบ่ได้มาแบบอ่ามาเว้าแบบว่าโอ๊ยข้อยบ่ดีเด้อจั่งซั้นจั่งซี้เจ้าสิรับได้บ่บ่มีดอกเนาะ
ผู้ใดก็มีแต่คำดีๆแหละมาเว้า
แม่นแนวมันเนาะ
โดย
<laughs> โอเคพี่น้องเอ้ยฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามเนาะน่าสิอ่าได้รู้ถึงเรื่องราวความเป็นมาแล้วก็เขาเรียกว่าสถานะก็แม่นเนาะพอคร่าวๆก็แม่นอันนี้เราก็บ่ได้ถามทางสาวโสดเพิ่นว่า ว่าเพิ่นสิพร้อมสละโสดอยู่บ่หรือว่าจั่งใดถ้าว่ามีหนุ่มๆนี่ที่ว่าถูกอกถูกใจเจ้าหั้นนะสาวจุ๋ม
โดย
เจ้าก็สิพร้อมสละโสดเลยบ่หรือว่าแนวใดหรือว่าก็เบิ่งกันไปก่อนคุยกันไปก่อนแนวนี้หั้นนะ
เบิ่งกันไปก่อน คุยกันไปก่อน
ลูกข้อยก็ยังน้อยแนวนี้เนาะ
แม่น
หรือว่าเจ้าพร้อมอีหลีบ่สิมาเลี้ยงลูกช่วยแบบนี้หั้นนะ ก็มันก็บ่เป็นอุปสรรคดอกพี่น้องเอ้ยบ่แม่นภาระอีกลูกผู้เดียวหั้นนะถ้าเกิดว่าเขามักเราจริงหั้นนะเขารับเราได้เขามักเราจริงเขาก็ต้องเอออยากมาเบิ่งมาแยงลูกช่วยเราหั้นนะให้เขาใหญ่ส่ำนี้ให้เขาใหญ่อีกสองปีสามปีแล้วก็จั่งมีพยานรักนำกันอีกคนก็ได้มันบ่ยากตัวนี้นะนะขอเพียงแต่ว่าเขาสิรักเราจริงแล้วก็จริงใจกับเราส่ำใดหั้นนะเจ้าว่าบ่
แม่น
อืมโอเคก็บ่หลายอย่าห่างเด้อพี่น้องเด้อเนาะคลิปนี้ก็คันว่าเว้าหลายจั่งใดก็ขอโทษขออภัยเนาะคันบ่เว้าก็สิบ่เข้าใจบางทีแบบเราเว้าไปนี่ก็ยังแบบบางคนเขาก็บ่ได้ฟังซ้ำแบบเข้ามาคอมเมนต์ก่อนแล้วหั้นนะก็เลยบ่รู้ถึงที่ไปที่มาแล้วก็ต้นปลายสาเหตุแล้วก็อ่าความเป็นไปเป็นมาของสาวโสดคนนี้เพิ่นเป็นจั่งใดก็บ่ได้รู้ถ้าว่าบ่ได้เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็มาฟังตั้งแต่ต้นจนจบคลิปจั่งคอมเมนต์หั้นนะเนาะก็บ่มีหยังแหละพี่น้องเอ้ยเนาะฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามเนาะก็ขอให้เพิ่นอ่าสาวจุ๋มหั้นแหละเนาะให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือขอให้สมหวังอ่าให้ได้เจอแต่คนที่ว่าอ่าแนวใดคนดีๆหั้นแหละรักเดียวใจเดียวแล้วก็คนที่ว่าเจ้าสิพึ่งพาอาศัยได้หั้นล่ะเนาะมาเป็นผู้นำเจ้าได้หั้นแหละ
โดย
อีกอ่ะทิ้มท้ายหน่อยหนึ่งจะมักคนดีหรือคนรวยสาวจุ๋ม
คนดีก็มัก คนรวยก็มัก มักหมดสอง
มักเบิดสอง
โดย
โดยขอให้สมหวังซะให้ได้ทั้งคนดีคนรวยในคนคนเดียวกัน
<laughs>
เนาะ
โดย
อ่าคือสิสุดใจส่ำนั้นเนาะ
โดย
เอาทั้งดีทั้งรวยหาไสบ่ได้เด้อเขาว่าเนาะส่ำถูกกันลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งยังน้อยไปเด้เขาว่าเนาะ
โดย
โอเคเด้อพี่น้องเด้อเนาะเอาสบายดีสาวจุ๋มสบายดีสบายดีเขาบ่ออกฮอดเสียงบัดนี้
สบายดี
สุด <laughs> สุดท้ายสบายดีก็บ่มีฮอดเสียง